ทำดวสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อมืัอนี้ก็มาพบปะกันคือเก่าพี่น้องหลังจากที่ห่างหายกันไปซิปกว่ามือบอลรู้ว่าสาวมือนี่แหละพี่น้องบอยไปทางไนคลายเครื่องพี่น้องคลายเครื่องอยู่ในบ้านนี่แหละสาเหตุที่บอยเอยได้ลงคลิปกัน โทรศัพท์เฮามันมีปัญหาพี่น,อววน้องชี้ว่าเนี่ยใดที่อธิบายนเนี่ยใดเด้อันหน้าจอบลแมันฟิล์มกันแตกแนี่หน้าจอแท้ๆนี่เคลื่อนเคลื่อนหละกะักอกามันเล่นบ่ได้มันตัดคลิปกับบอได้พี่น้องมันเล่นบ่ได้ถ้าเฮาเล่นไลน์กับมันสไลน์ไปไลน์ไปแล้วมันก็สิแมพไปเลยนะ กาตอนนี้ก็ไล่ได้ค่งหนาแล้วแหละแล้วกาลินบกคอได้แล้วก็บกคอได้ลงคลิปพี่น้องเอิญมันเลอช่วงน้าแหละว่าว่ามันโทรศัพท์เลอโทรศัพท์เลอแล้วกาบกคอได้ลงคลิปเนาะก็ได้เห็นอันคอมเมนต์คนว่าสาว้าลงแต่งงานแล้วบบ่ได้เห็นลงคลิปกะบ่ได้ลงตดนแล้วแหละพี่น้องคนกะว่าแต่งงานระวบคนว่า ยังร่ทันได้แต่งได้เติมงพี่ซังดอกพี่น้องโทรศัพท์ตายอันพันจิว่านะโทรศัพท์ตายคือยังได้ลงคลิปยู่เฮดริน,นยู่กะได้อันยืมเขาพี่น้องเอาเอาเมลเอาเฟซเ,เ,เอาอัน YouTube ข่าวโทรศัพท์เขาเพื่อบุักทิ่มนะพี่นอ้องผู้ติดตามเฮามันกะสิขามืดแล้วเนาะ ยู u ูบกะกับกบายาาทพิมก็เลยเอาไว้สมซ้ำได้เครื่องใหม่หนะกะลงกัตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้องสีได้ถ่ายไลน์บอกกับบอ่คอยได้ถ่ายเพราะว่ากกเกรงใจเผิ่นเนาะกะยืมกะยืมยืมของซามาซาหแหละคันชิวาแล้วกะเผิน่นผิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเลยผิ่นไปโรงเรียนเพอผิ่นมาแต่โรงเรียนแล้วกะ พอจากมากลับมาจากโรงเรียนก็นได้ร์นลิร์นไดร์นเวลาลอดอกดำหน่อยพี่น้องกะโทรหาไอา่โทรหาน้องชายอยู่ฝั่งไทยกูแหละเออสับตายเวลาอึดเอากูถึงห่วยก่อนมาสัน่นถึงห่วยก่อนพี่น้องเอ้ยกะอดใจรอถ่าสมน้ำกันเดอ้ออย่าฟฝ้าลืมกันเด้อพี่น้อง ไอ้ค่อยกับน้อง้ายคอยถือหวยแล้วผลซื้อเครื่องใหม่ห้เนาะผ่าน่นซื้อให้กะดีกะยังให้่นถืออยู่เขาจังอันได้กลับมาลินไวไวเนาะแบบได้ลินปกตินะตอนนี้กับบข่อยปกติพี่น้องช่่ะนะได้มันกะบบสะดวกแหละเพราะว่ามันรูเมนของเขาเองเนาะกันจีลินเลยกะเกรงใจเขากะได้เอาเมลยังเขานี่กะ มีแห้งแน่เลยแหละเพราะว่าตัวนั้นนะมันตายหน้าจอมันอะน,นะลักทับบิดนะลื่นบ่อได้พุณแหละก่อนมือเอึ้ยสิมาพุณแหละมือเอึ้ยลงคลิปก็ถ่ายคลิปตัวล่าสุดแหละพี่น้องก็อยากเป็นแล้วเรื่องใดๆลื่นบ่อได้มันเลื่อนบอไปมันข้างมันหอด้วมันข้างแล้วก็มันกดเองกดละกาสิวันอะไรกับบอลล่นบบบนี้ ลวกาปะไว้มือที่ซองมากพอดีเอื้อยมาเอื้อยมากะได้ถ่ายคลิปอ่านซิมไฮรานซิมน้ำปั่นแหละพี่น้องตัวนั่นแหละก็ตัดคลิปกระโอยากแล้วซ้ำอันนะฮะมันจักสิวันอะไรมันมันยากมันเลอกดแบรหนึ่งมันไปแบบหนึ่ง, <c oughs> งเลยสมมติหากดตัวนี้มันกดเด้งไปใส่ตัวนั้นแล้วก็พ่อยากจับมันขึ้นมันบัดนี้หาะดังจากเป็นหนักๆแล้ว หน้าจอลายหมดเลยเป็นสีนั่นสีนี่เป็นอันตเต็มเลยไอศชีสว่านอะไรมันบอนเบอแมนเมึกแบบว่ามันคลายคือหน้าจอแตกมันเป็นสีฟ้าสีม่วงสีบัวสีเขียวลายๆคือโทรศัพท์ลายให้ด็กสั่นแหละแล้วก็มันเล่นบ่ได้เลื่อนมันก็นยังบวบไปปิดเครื่องก็ยังปิดบ่ได้ ที่มีมะนาวโบธุแล้วบใช้เลยบลินลินเลยกะอาศัยลงสกอลอาศัยลงเอาสตอรี่เอาพี่น้องย่านเอฟซีลืมเนาะกะชิยืมเผื่อเลยเผื่ออันกระโบได้ลงสม่ำเสมอดอกพี่น้องขันจีลงจุมืออะไรก็เกินใจเขาเนาะ เขาถ่ายแล้วก็โทรศัพท์เขามันก็ความจำจิ่เต็มนะกระแมนยุ่วถ่ายแล้วก็หลบหลบแต่มันกระบเบิดได้มันกินไปแลลวกระตั้งลำบากเลยที่ามีโทรศัพท์นี่ก็บบหูจักหอดโมงจำบูจักหอดวันจำวันเวลาวันยังอาศัสิบเอ็ดโมงนคือหู้สึกหิวข่าวแล้ว่าสิบเอ็ดโมงเลยมาจากอาศัยว่าเด็กน้อยขึ้นจะหงเงเยนสิบเอ็ดโมงไปแลละ เพราะว่าเฮือนเ้องมันอยู่ในอันทางลงเฮียนเด้ทางลงเฮียนพี่น้องเลยขายของว่าขายดีบ่อกะกบ่คคอยดีปันไดพี่นอ้องเมื่อนี่กับฝนตกเนาะอันวัาดีบ่อกะกได้เมื่อแสนปลายพี่นอ้องแสนปลายคันตกเป็นเงินบาทกะร้อยหนึ่งกับหกสิบพันหกบวกหกเป็นสิบสองประมาณสองร้อยสองร้อยปลายพี่นอ้อง บางเมือกับบ่หอด2 0องอยเนาะเลยกลัวแล้วเขาก็ไปซื้อเครื่องมามุนเขาขายกับบ่อ่อยหลายนอกพี่นอ้องมีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำปานแล้วก็นขนมสำนีแหละอันทั้งกับผนกับชีเอาขึ้นนั่นแหละพี่นอ้องอันชกานผลชีเอายายชีเอา ำนะจ๊ะสบายดีกับว่าวน้ำไหนกว่าฝนมาลินน้ำเลยพี่น้องแต่ละมือก็พราบงเอาและมาหนังมาหนังลมกันมาหนังว่าวเนาะบาดบบมีลุกค้าก่ะพอได้มาหนังว่าวบางเถอะเด็กน้อยเขาลงห้งเยนเบิดเขาฝนก็จบปหาบ้าแหละฝนกับโบได้ไปโตอมอพี่น้องก็เอาเอาน้องเอานุ่มในเฮื่อนนี่แหละแต่กับมาลินน้ำแต่ละมือ กะพอบ่เงาเนาะบ่มีลูกค้ากะนอนสะละแง่สลบเป็ดมีลูกค้ากะพอได้ขายพี่น้องลูกค้ากะสิมาช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงฮ้อนๆตอนเช้าตอนแงๆกบ่ค่อยมีได้ขายไยําบ่ายๆแหละมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กบ่มีเพราะว่าฝนตกเช้าคิดว่าสิบ่ได้ขายแหละ แล้วก็ได้ขายคือเก้า์ฝนตกก็พอได้คายมือนี้ก็ได้เงินละเด้แสนหนึ่งเลยแสนหนึ่งแล้วก็เอาไปซื้ออีกมืออื่นซื้อน้ำก้อนซื้อนมซื้อไขมุกซื้อหลายอย่างอยู่กามาแจ้งข่าวซัมนี่และพี่น้องเนาะเพราะว่าคนบรเห็นหลายคนว่าเอาแต่ง,งานระบบออยังว่าได้แต่งพี่น้อง คนมาแต่งนำอยู่เอาเงินขาดองไปสื่อโทรศัพท์ใหม <c oughs> ให้เจ้าเปียกเต้นละโมงกา <c oughs> สำหรับคลิปนี้กะที่ได้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวโรงบานาเน่เดอ้อกาสุภาพลืมกันเด้อพี่น้องเอ,อ้ยที่หายไปก็คือโทรศัพท์เพเนาะยังโบได้เงินสื่อไหม กสำหรับคลิปนี้กับไปก่อนเด้อพี่น้อง <c oughs> แล้วพบกันใหม่พี่น้องนานๆที